แน่นอน นี่คือตัวอย่างบทความ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ 500 คำตามหัวข้อที่คุณให้ เผยโฉม F-16AM รุ่น 2026 มาถึงไทยอย่างเป็นทางการหลังสหรัฐเสนอให้ Ukraine ก่อน หลังจากที่มีข่าวลือมายาวนานในที่สุดก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่า เครื่องบินขับไล่ F-16AM รุ่นปรับปรุงปี 2026 ได้เดินทางถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว การส่งมอบครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทย ในยุคที่การแข่งขันทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้มข้นขึ้นทุกขณะ F-16AM คือรุ่นอัปเกรดจาก F-16A โดยมีการปรับปรุงระบบเรดาร์การสื่อสารและระบบอาวุธให้ทันสมัยเทียบเท่ารุ่นใหม่อย่าง F-16V แม้จะไม่ใช่เครื่องใหม่แกะกล่อง แต่การอัปเกรดล่าสุดในปี 2026 นี้ทำให้ F-16AM สามารถรองรับภารกิจยุคใหม่ทั้งการสู้รบทางอากาศและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยความแม่นยำสูง ที่น่าสนใจคือเครื่องเหล่านี้เคยอยู่ในกลุ่มที่สหรัฐเตรียมจะมอบให้ Ukraine ในช่วงสงครามกับรัสเซีย แต่ด้วยข้อจำกัดทางยุทธศาสตร์และการเมืองทำให้มีบางลำไม่ได้ถูกส่งไปและถูกจัดสรรใหม่ ซึ่งไทยได้ใช้โอกาสนี้เข้ามาเจรจาโดยตรงกับรัฐบาลสหรัฐ ผ่านข้อตกลงด้านความมั่นคงและการฝึกบินร่วมระหว่างสองประเทศ กองทัพอากาศไทยได้รับมอบ F-16AM ล็อตแรกจำนวน 4 ลำ โดยจะประจำการที่กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา เพื่อทดแทน F5 ที่ปลดประจำการไปก่อนหน้านี้ และเตรียมขยายข้อตกลงเพื่อนำเข้าเพิ่มอีก 8 ลำในเฟสถัดไปภายในปี 2026 ถึง 2027 นอกจากตัวเครื่องแล้วความร่วมมือครั้งนี้ยังครอบคลุมถึงการฝึกนักบิน การอัปเกรดฐานบิน และการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน ซึ่งจะช่วยยกระดับความพร้อมรบของไทยในระยะยาว ถือเป็นการเดินหมากที่ชาญฉลาดของกองทัพไทย ในการรักษาสมดุลอำนาจกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซีย เสียงวิจารณ์จากภายในก็มีหลากหลาย บางฝ่ายกังวลว่าการจัดหาเครื่องบินที่ผ่านการใช้งานแล้ว อาจไม่คุ้มค่ากับงบประมาณแต่จากมุมมองยุทธศาสตร์แล้วการได้เครื่องบินขับไล่ที่ผ่านการอัปเกรดล่าสุด พร้อมใช้งานในทันทีเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการรอเครื่องใหม่ที่ต้องใช้เวลาหลายปีในการผลิต ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านยังคงต่อรองซื้อ Su-35 หรือราเฟลไทยกลับเดินเกมไวกว่าพร้อมยกระดับฝูงบินของตนด้วยเทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วในสนามรบจริงอย่าง F-16AM ทั้งหมดนี้ทำให้ F-16AM กลายเป็น ตัวเปลี่ยนเกม ใหม่ของกองทัพอากาศไทยในปี 2026 อย่างไม่ต้องสงสัย หากคุณต้องการให้จัดรูปแบบเป็นสคริปต์วิดีโอ YouTube พร้อมเสียงบรรยายหรือมีสไตล์เฉพาะ เช่นดราม่า ข้อมูลเชิงลึก หรือวิเคราะห์เชิงทหาร บอกได้นะครับ